สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็มาเบิ่ง
โอ้ยแต่เก้าหมู่ก็ยังเทิงลุง
เขาเจ้าเฮ็ดธาตุให้พ่อเฒ่าเนาะ พระเจดีย์ก็แม่น เจดีย์ เพิ่นก็เป็นคนมีเงินแน่เนาะพี่น้อง ลูกเรามีเงินหลาย เราลูกเรารวย เลยได้ธาตุใหญ่พี่น้อง
มันต้องเทิงไหม
เพิ่นสร้างธาตุให้โอ้ย ใหญ่
ไปไหน โอ้ยขึ้นอยู่บ่คือข้านย่างเถอะเด้
ตอนนี้เพิ่นกำลังอนามัยตีนธาตุตีนพระเจดีย์เนาะพี่น้องนี่นะ
แดด พระเจ้าบ่เปิดก่อนก็เจ้าน้ำน้ำมูนี่ได้ล้างบ่ขึ้นนะ
พูนว้ากใหญ่ เพราะว่ามื้ออื่น
ยังว่าบ่เปิดมาเรียบร้อย
เป็นมื้อ ตั้งกองบุญเป็นมื้อบุญก็ว่าแม่นบุญงานแจกเพิ่น ลูกไผ่เพิ่นมีเงินหลายก็เลยซื้อถาดใหญ่งามมาให้เพิ่น มูลค่า สูง สองหมื่นห้าพัน พู้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนมีเงิน ตอนนี้เพิ่นอนามัยเนาะ ลูกชายเพิ่นรวยเพิ่นมีเงินหลาย แท่งเจดีย์เพิ่นก็ ปูกระเบื้องพี่น้อง อ้าโตใหญ่อีหลีเนาะ
อืม
สร้างได้ปูกระเบื้องใช่บ่
โอ้หลาย
หลายคน
ลูกหลาน
ร่วมหีดลูกหลานเพิ่น
ลูกหลาน
อันอันนี้
<laughs> มีแต่ชี้มือทั้งนั้นเลยฮะ
ก็พื้นทราย โอเคตัวนี้ยังไม่ได้กินครับยังเบ่งหลอก
โอ้ย
อืม ยังอะไรแล้ว
แม่นบ่
เออ เพราะมันม่วนเจ้าก็ใช้น้ำล้างเอาม่วนไปข้างนอก
โอ้ยเลยค่ะ
อืม
มีแต่ลูกหลาน
อืม
สั่งลูกหลานสั่ง
สร้างลูกหลาน
ลูกหลานเอง
อืม ครับ
ลูกหลานก็ได้หลายแท้
<laughs>
ยังบ่เห็นมา
ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ให้ลูกหลานเล่นหลอน
อ้าวทุ มาเปียกคือเก่าลูกเอ้ย ต้นบ่แห้งนี่
ว่ามันตากแดดก็เรียกไปแห้ง
นี่นะ
เออ น่าอยู่ดอก แห้งไว้ ตัวนั้นเป็นตะเปียกเปียกนะ น้ำยังมาบ่ฮอด
โอ้ น้ำอยู่ไกลเนาะ
แม่น
เออตัว เปิดแล้วบ่หมอเปิดแล้วบ่กระจุย
เปิดพอชี้บ่เปิด
เนี่ยว่า
เอานั่นหน่อยเลย
เออนั่นน่ะก็ได้
ดูเด้อ
อืม บ่หาแต่นั่นดอก
เนาะอันนี้มันก็ไหลไปแล้ว
เออมันก็ไหลออกอยู่แหละ
มันล่างหมวยมันเปียกเฮ็ดได้ได้
เออมันต้องเปียกอยู่ดี
ต้องเปียกแล้ว อือ
เออ
เราก็แห้ง
ติดแต่เหิงเตอแล้วบ่อันนี้จะเศร้าพุ่นแต่ว่า แน่โอ้ย บ่ย่านดอกก็ติดแต่วาน อืม บ่หาแต่ใส่
ตัวยาเศร้านี่แหละ
บ่หาแต่แต่ใส่น้ำยากาหัวเป็ดดอก กาเป็ดดอก
ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอดยันยังบ่เปิดให้มันเจ้า
นี่นี่คือเก่า
อืม
เทิง ข้างในยังบ่ได้ออกเครื่องขีดปูนก่อน
<laughs>
เขาไปเอาออกก่อน
เฮ็ดมาได้
เด้อหั่นเด้อน่ะ
ลองขลาดเด้อ
มันสำนั้นนี่
มันอยากมอนแน่อยู่ได
บ่แม่นหยาบเด้อนี่เนาะ
ปัดดินลงไปก่อนนี่หน่อยถูหัวเป็ดก็ได้ ถูลองเบิ่ง
<laughs> ทูลองเบิ่ง
ได้ไหมพ่ออยู่นี่ปัดก่อน น้ำคือบ่เห็นมาวะ เล็กแล้วคงบ่ได้เปิดเนาะ
อ้าวแล้วเปิดแล้ววิน
เปิดมันบ่มากให้มันหูติ หมายบ่
โอ้ ได้สาระตัวนี้
ว่า
อืม
ท่านนั่นแหละปลดเกิบใส่หัว
อืม
มันแห้งบานนี่แข็งคักบาน
อืม
ท่านเอาใส่น้ำ
เอาไปซีไปใส่แหละเมื่อละบ่
บ่สีนะว่าให้ไปเปิดน้ำนะ
เออ
ถามว่าเปิดน้ำในใช้เครื่องเฮือน
อืม
ว่ายังบ่ได้อยู่นะ
<laughs>
มาใส่น้ำบ่ น้ำยังไหลขึ้นเหนืออยู่บ้านนำว่าสูงทั้งเหนือ เอาเรือเบิกก็หอใส่ตากัน
เพิ่นกำลังอนามัยพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นกำลังอนามัย มื้ออื่นก็เป็นมื้อตกแต่งกองบุญพี่น้องเอ้ยมื้อ วันที่เช้า
บอบอ บอ ไฟฟ้าดับ เอาจริงๆมันก็มาแล้ววะ
บ่ได้เปิดก๊อกบ่จัก เปิดก๊อกบ่เปิดก๊อกดังดังลงไปแล้ว
<laughs> ท่านฮอด อยู่ไกลเด้ คลวกคลวกมาแล้วบ่
เออ ยังอีกเลย
กำลังบ่
รุดอยู่หูมาจัก
เพื่อสิมาฮอด โอ้โอ้อยู่บ่ได้ยินอยู่บ่
มีเจ้าหน่อย มีเจ้าหน่อยยังรุดเลย
อย่ามารุดหรือว่าเขาเจ้าใช้บ่จัง
นี่คือรุดเลย รุดแล้ว รุดเลยลุงเห็นไหมเนี่ย รุดมีเจ้าหน่อย
เพิ่นซื้อเจดีย์ก็ สองหมื่นห้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนรวย ลูกหลานเพิ่น <coughs>
น้ำมากก็ถูนะ ถูออกเลย
โอ้ยเสือขาวอยู่ดี
ฮะ
ขาวอยู่ดี
หลุดพุ่นเนาะ น้ำบ่ลงมาจ้อยธรรมดามันฮอดแล้วซ้ำนี่
มีเบิดตะดำบ่
<laughs> บ่มีแหละ
มันเย็นดีแบบนี้คันอยากได้ เออคนกับน้ำเนี่ย
เป็นอนามัยพี่น้องอนามัยแล้วแล้วมื้ออื่นยังสิได้ ตั้งเจดีย์ขึ้น มาหนนี้ก็สมควรแก่เวลาก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอให้ พี่น้องเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกๆท่าน กดติดตามคลิปของน้องดำเด้อเพราะว่าพ่อน้องดำเป็น ตากล้องให้น้องดำน้องดำไป โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง เบิดสุขุสุคน สบายดี